いい感じだ。
ดีจริง
前よりもさらに馴染んでる。
ชินขึ้นกว่าก่อนหน้านี้แล้ว ผมยาวแล้วล่ะ
もう違和感はない。
ไม่รู้สึกขัด
自分の体として完全に馴染んだ感じだ。
ชิน เหมือนเป็นร่างกายของตัวเองไปแล้ว
もう少しで会えるぞ。
อีกนิดเดียวก็จะได้เจอกันแล้วนะ ริน คาคาชิ
カカシ。
大変だよ。
แย่แล้วล่ะ
ん？
หือ
さっき外行ってたんだけど、
เมื่อกี้ไปข้างนอกมา รินที่นายเคยพูดถึงกำลังแย่แล้ว
君の言ってたリンってのがやばいよ。
何があった？
カカシってやつと二人きりで霧隠れの忍びたちに囲まれてる。
เธอกับเจ้าคนคาคาชิถูกนินจาคิริงาคุเระล้อมเอาไว้
まだその体じゃ岩は壊せやしないよ。
ร่างกายแบบนั้นยังทำลายหินไม่ไหวหรอก
リンとカカシを
ต้องไปช่วยรินกับคาคาชิซะแล้ว
助けに行かなきゃ。
僕の体を着るといいよ。
สวมร่างของฉันสิ
お前、
นายเป็นลูกน้องมาดาระไม่ใช่เหรอ
マダラの部下だろ。
จะดีเหรอ
リンとカカシを助けたいんでしょ？
อยากช่วยรินกับคาคาชิใช่มั้ยล่ะ
ありがとう、くるくる。
ขอบคุณนะเจ้าตัวม้วนๆ หมัดเดียวรู้เรื่อง
よし。
ดีละ
行くか。
จะไปงั้นรึ
助けてくれたことには感謝する。
ขอบคุณที่ช่วยผมนะ
けど、
แต่ผมต้องกลับไป
俺は行く。
จำเป็นต้องกลับ
行かなきゃならねえから。一直線に目的地に向かう。
ตรงไปที่จุดหมายเลย
オッケー。
โอเค เรื่องนำทางไว้ใจได้เลย
道案内は任せておいてよ。何せ僕の仲間が世界中を見張ってるからね。
เรื่องกล้วยๆน่าเพราะยังไงพรรคพวกของฉันก็จับตาดูทั่วทั้งโลกอยู่แล้ว
たやすいもんだよ。
状況は？
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
かなりやばい状況だよ。霧隠れの実験体がどうこう言ってるけど、僕はよくわかんない。
แย่เรื่องเลย เห็นพูดถึงหนูทดลองของคิริงาคุเระ อะไรนี่แหละฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
とにかく、リンもカカシも数十人に囲まれてるみたい。
เอาเป็นว่าดูเหมือนทั้งรินทั้งคาคาชิ จะถูกพวกมันหลายสิบคนล้อมเอาไว้
湊先生は何をしている？
ครูมินาโตะทำอะไรอยู่ใครเหรอ
誰？
黄色い線香は何してるって聞いてんだ。
ฉันถามว่าประกายแสงสีเหลืองน่ะทำอะไรอยู่ คนคนนั้นดูเหมือนกำลังติดภารกิจอื่นอยู่
あの人は何か別の任務中みたいだね。近くにはいないよ。
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะ
こんな時に。
ในเวลาแบบนี้นี่นะ
カカシ、
คาคาชิ
お前は約束してくれた。
นายสัญญาไว้แล้ว
頼む、
ขอร้อง
リンをなんとか守ってくれ。
ช่วยรินด้วย ไม่ว่ายังไง ก็ช่วยปกป้องริน
俺もすぐ駆けつける。
ฉันก็จะรีบตามไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละ
雨。
ฝน
違うよ。
ไม่ใช่เหรอ นี่คือละอองน้ำที่กระเซ็นออกมาจากการปะทะเมื่อกี้
これはさっきの衝撃で生まれたしぶき。そこにリンとカカシがいるよ。
รินกับคาคาชิอยู่ตรงนั้น
どうすんの？
จะเอายังไง
決まってんだろ。
มันแน่อยู่แล้ว
このまま突っ込む。
ลุยเข้าไปแบบนี้เลย
なんだ。
อะไรนะ่ะ
変なイメージしてんじゃねえ。
อย่านึกภาพแปลกๆสิ
あるわけねえだろ。
จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง มันเห็นล่วงหน้าเหรอ
俺とカカシで
ลิน ฉันกับ
守るんだ。
ปกป้องเอง เรียบร้อยครับ มาเห็นฉากอย่างนี้ คาคาชิ กี่โมงกี่ยามแล้วมาเปิดเพลงไอ้พวกเหี้ยนี่
一体ここはなんだ。
増援か。バカがたった一人で仕留めるぞ。
อารมณ์เสียมากเลยเวลาเจอไอ้พวกทำท่อรถดังๆเสียงเพลงดังๆเนี่ยไม่รู้ทำเพื่อส้นตีนอะไร120 ตัว โอเค มาอีกแล้วไอ้พวกแว้น พ่อตาย เท่มากเหรอวะฮะพวกมึงเท่มากเหรอไอ้พวกท่อดังๆเนี่ยเท่มากเหรอ โอ้ยทำไมมันเยอะจังวะ ไม่ให้กูชาร์จจากการเลย รวมๆกันหน่อยดิ ตีธรรมดาก็ไม่ค่อยจะตาย อะไรเอ่ยอ๋อ ทีม กำลังงงอยู่ ว่าคืออะไร ลืม เล่นไปแล้วแต่ลืม มาเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ อะไรอีก เอ้าเมื่อกี้กดได้ไม่ใช่เหรอวะ
使えるのはこの葉隠れの初代火影だけではなかったのか。
เอา เหยื่อหายเลย เฮ้ย อีก3ตัวอีก3ตัว เรียบร้อย ครบแล้วมั้ง อุ้ยโอ้โหคาถาน้ำ ไปไหนไปไหน ทำไมดาวกระจายเป็นอย่างนี้วะ ก็ไม่แรงเท่าไหร่ อ๋อข้าง อย่างข้าง จบอ๋อได้เอ น่าจะโดนตีบ่อยไปหน่อย